สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่อง YouTube หม่องนี่อีสานเด้อพี่น้องครับก็ยังอยู่กับสวนแม่ใหญ่เราอยู่หนองบัวแดงคือเก่ากับสวนตาครับแต่ว่าคลิปนี้สิเป็นคลิปพิเศษครับมาเบิ่งการ
ในเป๋าเบิ่ง
ปลูกผักหวานสวนผักหวานพี่น้องที่ไทยมาคลิปแรกก็เต็มให้อยู่แต่ว่าอันนี้ก็สิเป็นระบบในสวนที่ อยากให้เราถ่ายทอดแบบให้พี่น้องได้รู้จักเต็มๆนะครับ ว่าเราปลูกเราดูแลจังใดพี่น้องครับเพราะว่าผมก็ถ่ายเป็นคลิปใหญ่ๆรวมกันแล้วเนาะครับคลิปนี้ก็เลยเป็นคลิปพิเศษอีกคลิปหนึงคือเก่าตามสไตล์ผมละพี่น้องครับ นั่นก็คือมาปลูกมาดูแลผักหวานเป็นบ่ใหญ่เอาใหญ่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีใหญ่ยุ่นเนาะครับเนาะ
จ้าแม่ทองยุ่นจ้า
อันนี้บ้านยังก็ครับเนี่ย
บ้านลาดเหนียค่ะอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ครับ ตาซื้อยังก็ตาสวัสดีครับ
ตาแดงสวัสดีครับ
ว้านี่พ่อกันจะว่าจากคลิปเราหวัดดีด้วยกันที่นี่เนาะตาเนาะ
ครับ
ตาแดงครับนี่ละ
คนไทยก็เป็นที่ละ
อันนี้มีหมักนาวพร้อมแต่ว่าสิ
มีมะนาวค่ะมะนาว
ให้เบิ้งผักหวานเด้มือเนี่ย ผักหวานนี่เด้ครับปลูกมาโดนมันได้แล้วตา
คุณ โดนแล้วเพี่ยมันดกคือบ่ดกเบิ่งหมักนาวรถ
เอาเบิ้งแต่หมักนาวอย่างนี้เลย
ผักหวาน
ผักหวานเนี่ยเอาปลูก
คือผักหวานนี่ไป
ปลูกมาได้
อบรมน้ำ
9 ปี 10 ปีแล้วเนี่ย
ที่
หน่วยอนุรักษ์สันผัดป่าเพิ่นตั้งแต่ปีพ.ศ.
35
2535
ปัด
53
โอ้ปี
นั่น
53แล้วปี53เรามาเริ่มปลูกปี 55
ครับ ครับ
เราก็ได้หลายปีแล้วล่ะจ้ะเพราะว่า มันก็เทิงตายเทิงแซมไปส่
คุณอ่ะมึงดูพี่น้อง ยอดมันอ่ะ
อมไป
ครับ
อันนี้เขาอันเสาเก็บแล้ว
โอ้มา
ประมาณจากอาทิตย์นึงแล้วนะจ๊ะเลยว่าที่พักต้นแล้วจ้ะพักต้นแล้ว
โอ้มันไหวแล้ว เพราะว่าผมมาช้าไปหน่อยนึงเนาะ
จ้ะ
ขันนับเป็นต้นนี่นับบ่ไหวมันบ่ตาผักหวานทั่วไห้นี่
เป็นต้นนี่
พันกว่าต้น
มันก็สิเป็นพันธุ์อยู่จ้ะเพราะว่า
อืม
ช่วงปลูกแรกๆนี่
พันต้นบ่ขาด
ครับ
2 ไร่นี่ปลูก800ต้นจ้ะ
เนี่ยอันนี้จัดเป็นซุ้มผักหวานให้เลย
จ้ะ สวนจ้ะสวนนี่ปลูกที่แรกเป็นเพิ่นให้ปลูกว่าไร่ละ400ต้นค่ะ
ไร่ละ400ต้น
เอาประมาณ2 ไร่ก็เลยว่า 800ต้นจ้ะ
สองโอ้ สนนี่เป็น800ต้นเนาะ2ไร่เนาะ
จ้ะจ้ะ
ระยะห่างประมาณเท่าไหร่เอาไงเอาเนี่ย
ประมาณในเมตรครึ่งค่ะ
เมตรครึ่งคูณเมตร
บ่
เมตรครึ่ง 2 เมตรจ้ะ
ครึ่งเนาะ
2 เมตร
2 เมตร
ระยะ 2 เมตร
อันนี้2เมตรเนาะระหว่างแถวเนาะ
จ้ะระหว่างกว้าง2 เมตร
ระหว่าง
2เมตร
ระหว่าง
ต้นนี่
2เมตร
แถวน่ะ
เมตรครึ่ง
เลยน่ะ2 เมตร2 เมตร
แต่ว่าสวนเราก็ปลูกใหญ่อยู่ทั่วทีปทั่วแดนได้น้อยใหญ่แม่นบ่
จ้ะ
โอ้อันนี้เป็นพี่เลี้ยงสิครับต้นมะขามเทศเนี่ย
จ้าแต่ว่าเริ่มแรกเขาที่ปลูกแค่ก่อนน่ะปลูกแค่
ปลูกแค่
โอเค
แล้วแค่เขาบ่ทนค่ะ
พี่เลี้ยง
โอเคบ่ทน
นี่เนี่ยต้นเก่ามันเนี่ยต้นแค่
แค่เขาประมาณได้ 4 ปีเขาก็เสียแล้วค่ะเพราะว่า4
เนี่ย
ปีนี่แค่ตายเขาปลูกอีกรอบสองอีก4 ปีก็ตาย
วันนี้ก็อย่าปลูกมะขามเทศนี่ ก็ว่ามันได้รับผลอีกมันได้ขายได้อีก
โอ้ขายมะขามเทศอีก
ขายมะขามเทศ
ขายทุกอย่างทุกแนวที่ของนาเนาะตาเจ้าเนาะแต่ว่าขันมันใหญ่แล้วมันก็บ่จำเป็นมีพี่เลี้ยงบ่แม่นติครับนี่
แม่น
มันก็ บ่แม่นค่ะ เพราะว่าใหญ่แล้วบ่แม่นมันก็ต้องจำเป็นอยู่
เด้มันบ่สู้แดดติครับ
เพราะว่า เขาบ่สู้แดดแล้วเขา
เนี่ย
ก็บ่มักร่มปานใดค่ะเขาว่าเขามักร่มลำไรลำไรพอ
อ๋อ เขาเฮ็ดอันโฮมปลอมให้บ่ได้ครับจังมุงสะเลนเป็นโกดังคือ
อยู่ได้
ผู้ใดสิมุงไหวเนาะ
จังฝรั่ง
เขาสิมุงไหวบ่ล่ะค่ะ
เจ้ เจ้
มุงบ่ไหว
แต่ขันต้อมมันจะไปมุงไหว
เอาสู่ป่าธรรมชาติให้เขาดูแลกันเองดีกว่าเนาะ
อันนี้ คือเขาปลูกว่าธรรมชาติเขาได้ผลเด้
ครับ
ถ้าเขาเอาชะเลนเขาก็ได้ซื้อเด้
ได้ซื้ออีก
ซื้อชะเลนบ่ลงทุนเราก็สิซื้อเสาปูนมันบ่เสาไม้สามารถใส่บ่ได้
ครับ อ๋ออันนี้ก็ให้เป็นระบบน้ำคือกันฝังไว้เบิดแล้ว
เบิดเลยค่ะมี20ไร่นี่วางเบิดเลยค่ะ
วางทั่วแปลงให้เนี่ย
แม่นค่ะ
ป่าโต ลงทุนบ่หน่อยรถสัญญานี่แม่เจ็บ
ลงทุนมาหน่อยคือว่า
ผักหวานนี่เด้อครับหดย้ำได้ไงน้ำมันเนี่ย
แล้วแต่เขาว่าช่วงเดือนไอ้กุมภามีนาเขาต้องเฝ้ารดน้ำเลย
มันสิแตกก้อนหมู่
จ้าเพราะว่า รดน้ำมาแต่หลังปีใหม่เลยค่ะหลังปีใหม่มาเขาจะเฝ้ารดน้ำเพราะออกกุมภามีนานี่มันที่ออกก่อนหมู่เลย
โอ้ ครับ ก่อก้อนหมู่ราคาก็ดีก็หมู่เลยแมันบ่ครับ
จ้าราคาก็ดี จ้า
ราคาขายจากหน้าสวนเจ้าเท่าไหร่ครับปีวังหันน่ะ
หน้าสวนนี่ก็ที่ขาย200จ้ะ 200ขาย200ฮอด3ขายจาก300ถอยลงมาฮอด200จ้ะถ้าเพิ่นมาเก็บเอาเองก็150จ้ะ
200เลย ครับ โอ้เก็บเอาเองก็มีอีก
เก็บเอาเองถ้าเพิ่น
ผู้ใดอยากชมบรรยากาศมาเก็บเอาเองก็เอาไปชั่งกิโลได้เลยแมันบ่
จ้ะ คือเพิ่น ลางเที่ยก็บ่สั่งบ่ว่าถ้าเพิ่นมาสวนที่เพิ่นมาเก็บเอาเอง
ครับ
อันนี้เท่าใดแม่อันนี้ก็50 บาทเอาเก็บให้นาง100 ก็คือให้เพิ่น100เก็บให้นาง50
โอ้
นี่เด้อลอกอยากเด้อ
บาท ก็เลยคิดว่า
พวกหญ้าพวกนี้ก็คือเสียเอาเลยจงอีหลอกอีงอม
อันบ่ได้เสียนี่เอาเคียงตัดหญ้าตัด
โอ้ยังได้จำต้นอีหลอกอีงอมได้สันตาเนี่ย
จำได้ค่ะเพราะว่าเฮ็ดบ่เซา
เพราะว่าบ่ปลูกเลย
โอ้ เฮ็ดอยู่ตลอด
นี่ลอกกันออกเด้น่ะ
ปุ่นน่ะ
เนี่ยพอมันสุกแล้ว
เบิ่งดูพี่น้องอีหลอกขันถอกใหญ่ก็มีอีก
แล้วเบิ่งเนี่ย
มีซุหม่อง
ปลูกไว้ทั่วให้ปลูกอยู่ใส่ก็เห็นเบิดผักหวานคือกันแล้วครับเดี๋ยวผมมาทายเอาแต่หมองนี่ซื้อนอตาเนาะพุ่นน่ะเอาถอดโชว์อีกแล้วเบิ่งดู โอ้อีหลอกขันหอกใหญ่พี่น้อง
อันนี้ก็เก็บไปขายหลายแนวน่ะพวกล้ำมันนั่น
ปาดบ่มีหม่องใดที่หลงเนี่ยมันสิเป็นแจเบิดหรือตานี่แม่
อันซุ้มนั่นกำลังเกิดอีกแล้วน่ะเนี่ย
อัน
อันนั้นเด้หมักมี่นี่คือปล่อยมันแห้งคาต้นหลายเท่านั้นน่ะ
นี่แล้ว
มันสุกหลาย
มันหลาย
สุกหลายขายบ่ไหวเลยติ
แม่นค่ะอันใดเอาบ่ไหวก็ขายไป
มันลอยหน่วยเพื่อน ต้น
ตายซื่อๆ
นี่เด้อันมื้อนี้ก็แม่นน่ะนี่ถอนไปแล้วนะ
หมักละมุดก็มีอีกเอาเบิ่งดูพี่น้องพุ่นน่ะ
นี่รอบกันหอกถอนไปแล้วนี่รอบสองเขาเนี่ยจ้ะ
โอ้ย ปลูกแนวผสมผสานให้ป้าพึ่งพาอาศัยกันอีหลีด้วยนี่เนาะตาเจ้านี่เนาะ
ครับ
ก่อนอื่นก็มาถามการปลูกผักหวานนี่ครับมันเป็นยังไงนี่มันปลูกยากเฮ็ดยากบ่ครับเนี่ย
อยู่ได้น่ะกำลังจะแข็งน้อยรอดกันหอกเนี่ย
โอ้อีล้ออีกอันนี้มีอีก
เดี๋ยวไปเลย
มีอีกแถวนี้มีเบิด
เนี่ยผมจะไปย้ำมองล้อเบิดแล้วพี่น้อง ต้นพันธุ์นี่เอามาจากกันหลวงว่าที่ครับเนี่ย เห็นบ่ไง
ว่า
ผักหวานนี่แม่
ผักหวานนี่อัน
ผักหวานเอามาจากป่า
โอ้เอามาจากป่าแท้เลย
ครับ
มันมีต้นหน่วยมันติครับอยู่ถึงป่าเพาะเมล็ดเอาเองเลย
นี่ กับป่าอีงอมอีกนิดน่ะ
ป่าอีงอมเอกใต้ต้นไม้เนี่ย
นก มันมาขี่ลงเนี่ยมันกินแล้ว
เนี่ย โอ้เอา
ไม่ได้ปลูกง่าย
อันนี้มันต้นแดงแล้วเขาก็ออกดอกแดงๆ
โอ้พูดอุ้ยที่มันอึดบ่อึดแนวกินอาหารป่าแล้วเนี่ยพี่น้อง บ่ต้องขึ้นภูให้เมียยากเด้อครับมาเก็บน้ำเล้าพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งเอาเราตัดหญ้าเราก็ยังรู้ว่าของเราอยู่ไสไหมครับนี่
จ้ะ อันนี้เพียเป็นเกาะอยู่ค่ะ อันนี้แม่นเบิด บักมี่ตะกี้บักมี่ต้นนี้มันเป็นบักมี่ร้อยหน่วย
เอา มีรอยหน่วยอีก
อยู่ จ้าอยู่ข้างล่างนี่ก็หลายเต็มมันสุกแล้วตัดไปเป็นพวงเป็นพวงละ
เบิ่งดูพอ
กินบ่หวีไว้บักเผา
ผู้ใดเพิ่นมาก็ตัดเอา
มันมีหนังเลยน่ะ
ที่
รสแซ่บแซ่บเลยน่ะ
มันพันหน่วยน้อย
อันนี้มันเป็นพันธุ์นั่นท้องอำพันธุ์ด้วยกันเขาดกหลายเขาก็บ่ได้ตัด
เนี่ย มันกินได้แต่หน่วยสุกที่มันซุปกินได้บ่
ได้ค่ะได้
ซุปได้
เนี่ย
เอาบ่ไปซุปบ่
หน่วยทับนี่ก็ต้องซุปหนัวเนี่ยค่อยสิแซ่บไหม
เอาบ่เราไปซุปบ่
โอเคโอเคเดี๋ยวยังไงถ่ายคลิปก่อนสินะเอามาเว้าเลี้ยงผักหวานต่อเพียงไงบ่เนี่ย <laughs> ผักหวานนี่มันปลูกจังใดก็ตาตอนปลูกที่แรกเอาไม้อยู่ใส่ไม้อยู่น้ำใหญ่ติมันอยู่ใกล้ๆกันเพียตา เจ้าบ่ได้เสียงเข่าเด้เนี่ย
บ่เสียแล้วสิ
ก้นหลุมซื่อๆติครับปลูกที่แรกเห็นแหนวจำได้บ่
ก้นหลุมลง35เซนทั้งเลิกอ่ะ
ตาเอาเลิกปานนั่นหรือ
นะครับทั้งปากกว้างมัน30
ปัดโถปลูกรุ่นโบราณเลยติ
วันนี้ก็เอาขี้หมูรองพื้น
กี่หมูร้องพื้น
ไว้ผสมดินลงไว้พื้น
ครับ
บัดนี้ขี้ควายเขาก็
ขี่ควายอีก
เอาออกมาไว้เขาก้นเนาะ
แล้วแม่นขี้ควาย
ครับ
เขาบ่
ขี้ควายดิน
โอ้ขี่ควายโอ้ควายที่เอาดินออกจากหลุม
ขี้ดิน เอาดินออกเขาบ่เอาใส่เด้บัด
ครับ
เขาคั่วเอาทั้งนอก
ครับ
ผสมแกบลงหลุมให้มัน้เต็ม
โอ ให้มันเต็มเลย
ให้มันเต็ม
ครับ
บัดนี้ก็หดน้ำ ไว้จะคืนเมื่อล้วนก็ค่อยมาปลูก
หดน้ำ ครับมาปลูกนี่ว่าต้นพันธุ์มันเป็นธงติครับ
ให้ เป็นถุงใส่ถุงไว้
อ๋อบ่ได้เอาเป็นเม็ดมาเสียบ
บ่
อ๋อของเราเอาเป็นธง
วันนี้เขาก็เอาลงปั๊บให้สูงก็ดินพื้นเก่านี่10 เซน
ครับ
เปียมันยุบ
โอ้เพียมันยุบขุนคูไว้ว่าไงเนาะ
ขุนคูไว้เอาขี้ดินซุ้มก้นออกเลยเอาไปอ้อมไว้เป็นพ้นก็นะ
ครับแต่ว่าพืชพี่เลี้ยงนี่ปลูกย้ำไหนครับปลูกก้อนบ่หรือใด
ปลูกพร้อมกันต้นแค่ปลูกพร้อมกัน
ปลูกพร้อมกันเลย มันใหญ่ก่อนเด้เนาะต้นแชมันบ่
ครับ
น่ะเห็นบ่แล้วโรคภัยมันมีบ่ตาผักหวานนี่
มี
มันเป็น
หนอนเข่า
หนอนเข้า
ใส่
มีต้นแตกจ้า
โอ้แตกพร้อมต้นแตกจังซี่
ต้นแตกนี้
อันนี้เขาเอิ้นต้นแตกบ่
เนี่ยต้นมันแตก
ต้นแตก
แต่มันเป็นได
เนี่ยต้นเขาแตกจ้ะ
ต้นแตก
มันเป็นอันตรายกับต้นอยู่ติครับ
จ้าเป็นค่ะเป็น
เป็น
โอ้เนี่ยโอ้เนี่ย
แตก
มันสาเหตุมาจากอย่างเหลา
ก็บ่รู้คือกันว่าเขาเป็น
เขาว่ามันหนาแรง
หน้าแล้ง
หนาแรงน้ำมาพอมันสิแตก
โอ้หน้าแล้ง
ปกติแล้วส่วนมากสวนทั้งนั้นเครื่องนั้นสิงามคักเล่นปลูก
มัน
ที่
ใหม่ๆ
โอ้แม่นเบิดสมพรตัดหญ้าพุ่นก็แม่น
ปลูกบ่
แม่นเบิดพุ่น
แม่นค่ะแม่นหมด
เอามันเป็นพืชป่าอยู่แล้วบ่มีไผหดน้ำอยู่ในป่าคือบ่เป็นสันตา
มันก็เป็นคือกัน
เป็นคือกัน
เป็นด้วยกันที่ฟ้า
เป็นคือกัน
เอาอันนี้ต้นนี้ยังแตกอยู่เด้ครับพี่น้องนี่พวก
จ้าต้นนี้แตก
เพราะอันที่จริงเราพักต้นแล้วเป็นบ่ไง
พักแล้วค่ะพักแล้ว
อันต้นจังที่ มันแตกตัดถิ่มเนี่ยน่ะ
ตัดเทียม
มันเกิดไหม
อันนี้
มันเกิดไหม
นี่อีงอมมัน
ปวดเบื้องเงานี่อีงอมเต็มผักหวานอยู่พี่น้อง
อันนี้อีงอมเนี่ยสามารถที่ลกได้เที่ยละเป็นสิบสิบดอกได้นะเพราะว่าจัง้น้อยเขาเกิดนะ
โอ เอา ครับ
แล้วลกเบิดว่าเป็นได้นะ
เงาเดียวเด้อ
เงาเดียว
ลกได้เบิดปีนะ
มันแตกมาเรื่อยๆเนาะ
จัดออกมาเรื่อยๆ
พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งดูเอา ป่าโถมีของกินอาหารป่าอยู่นี่เบิดแม่พี่น้องเอ้ยหนองบัวแดงเนี่ยครับหนองบัวแดงชัยภูมิเขานี่ล่ะพี่น้องเมาเอาเบิดเลยพี่น้องเป็นพี่น้องกันนี่ล่ะเนาะตาเนาะ
ครับ
ชัยภูมิคือกันนะครับพวกเบิ่งเอา
นี่ล่ะเพิ่นว่าเอาปลามาไว้บ้าน
เอาปลามาไว้บ้าน นี่มันอยู่บ้านสิก็อยู่ป่าคือเก่าเนาะเนี่ยตาพุ่นน่ะเบิ่งเปียงพุ่นน่ะ
อยู่ป่าอยู่ป่าอยู่สวนเขาเด้
แล้วตัดหญ้าบ่ทันได้ไหวเบิดเด้ผมอันพูดกับผักหวานมันบ่ตา
ครับ
มะขามเทศนี่ก็ขายได้มื้อละเป็น100โลพุ่นเด้ครับนี่มันไหวแล้วซื่อๆ
แม่น ไว้แล้วจ้ะ
ผักหวานนี่เด้ครับมันมีหลายสายพันธุ์บ่ตาเจ้ารู้จัก
หลายหลาย
มันมีพันธุ์ใดแน่
พันใบมอน
ใบมน
พันใบยาวแก้วพันใบยาวอัน
ใบมนกับใบเหยา
มันสิยอดบ่งาม
พันธุ์ใบเหยายอดบ่งาม
คันพันใบมอนนี่ยอดมันสิงามเหลืองหุ้ย
ที่อันนี้เขาเอิ้นพันธุ์หยังเจ้าจับเป็นเนี่ย
อันนี้ก็ ใบมอนดู
ใบมน
มันบ่ยาวแท้
บ่ยาว ใส่ลักษณะต้นที่ยอดงามพุ่นติยอดเหลียงๆพุ่นติ
ยอดเหลือง
พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งดูผักหวานนี่ก็ บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ฉีดยาคือเก่าแม่นบ่ครับ
บ่ค่ะบ่ ธรรมชาติ
ปลูกแบบธรรมชาติเฮ็ดนอกฤดูได้บ่ครับผักหวานนี่
นอกฤดูคือ ปีใหม่หน่อยนอกฤดู
เฮ็ดจังไดครับเฮ็ดผักหวานนอกฤดู
รีใบปั๊บมันถึงออกเลย
โอ้ว่าแต่รีใบมันออกมันแตกไหม
ครับ
เอ้ามันเป็นมันย่านตายมันเลยแตกมันบ่ตา
พอรีใบปั๊บเขาที่เด็ดยอดนั่นจ้ะ
โอ้เด็ดพร้อม
ปั๊บ
เด็ด
มันที่แตกกันนี่เลย
โอ้แตกก็ขึ้นมองหันเลยคันบ่เด็ดให้มันเป็นธรรมชาติได้มันแตกบ่
มันยอดบางงาม
พูดแล้วเดือนอันเมษามีนาเมษาเขาจึงค่อยปลงคันถ้าเฮา
โอ้ โอ้ มันยอดบ่งาม
กันเอารัดมันนี่มันจะออกใส่ปีใหม่พอดี
โอ้สิได้ขายดีช่วงนั้นอีก
ครับ
นั่นเห็นบ่พี่น้องเทคนิคการทำผักหวานแล้วสิได้ราคาดี
คัน
ทุก
โอ้
เฮาบ่เฮ็ดเฮาก็ปล่อยไว้เพราะว่าช่วง
ปีแรกกันปลูก
เดือนนั้นมีน้ำจังค่อยปลง
พอปีสองได้เก็บเนาะ
ครับ
ได้โลละ500พุ่น
โอ้โหพุ่นน่ะพี่น้องช่วงนั้นมันบ่หลายมันบ่ตา
ปลูกไหม ได้ 500 แล้ว
สนุกได้เงินละ ในสวนแล้วนี่ที่ผมถ่ายมาพี่น้องลองไล่เบิ่งให้เบิดไม่แต่เป็นเงินเป็นคำได้แล้วว่าตู้ ATM เลยเนี่ยเนาะตาเนาะนะเราให้เราเป็นตู้ ATM เลยครับบ่ต้องไปแย่งผู้ใดกดมีแต่เพิ่นมากดอยู่นี่ล่ะมันบ่ตาลูกหลานก็มากดอยู่นี่ล่ะ
ครับ กดอยู่นี่เบิด
ใครอยากกินอีหยังก็เอาเงินไม่ตายอยู่ถึงกับให้พี่น้องไอ้บ่ต้องไปเล่ขายหม่องใดให้เมียคือ
อยู่ในน้ำก็ไปตู้เซ่ไม่เป็นป่า
พูดน่ะมีปลาอีกให้พร้อมเจ้าของเราก็ได้กินได้ขายอย่างอยู่นี่เบิดแม่พี่น้องครับนี่
ได้ขาย
มันขายไปหยังล่ะตาขายไปแล้วเงินก็บ่ได้ใช้แม่นี่มีเพราะว่า
เอา ผักบุ้ง
ขายไปให้ลูก
ส่วนมากคนมีเงินพ้นมาซื้อแนวกินเด้มันบ่
เอาอันตาเอาใบ
ให้หลานนี่แหละ
ให้ลูกให้หลานขอ
ผงชูรสน่ะไปให้ปลากิน
ชาติปุ๋ยชาติยาก็บ่ได้ฉีดมันบ่ใหญ่
เอามีดมาตัด แม่นค่ะแม่น
นี่ครับเป็นคลิปด่วนๆเป็นคลิปผักหวานนี่ครับเบิ่งเอา
เพราะว่า คันเฮา ฉีดยาน่ะแล้วเฮาเป็นคนเจ็บก่อนแม่นบ่ค่ะเพราะว่าเฮาเจ็บก่อนมันก็สิถูกตีนถูกมือเฮาก่อนเฮาอยู่ใกล้ก็คืออยู่ใกล้ผู้ใดมันก็ถูกผู้นั้นล่ะก่อนแม่นบ่ค่ะเพราะว่าเฮาก็เลยอนุรักษ์แบบว่ากินธรรมชาติ
ครับ ครับ เราต้องกินเน้นธรรมชาติเนาะ เน้นมันสิบ่ดกบ่หยังคือของเพิ่นสารเคมีเพิ่นเฮาก็เอาตามมีตามเกินเฮาเอาเน้นปริมาณส่วนหลายมันบ่ใหญ่
จ้า เฮาตามมีตามเกิดเอาส่วนหลายแล้วก็เพราะว่า
ครับ
อันเฮาเจ็บเฮาหยังเฮาก็บายมือมันก็ไปถือก่อน
ครับ
เฮาเน้นไปตรงนี้ค่ะเพราะว่า
ครับ
ได้เท่าใดก็เอาของเฮามันส่วนหลายเฮาก็ต้องได้อยู่แล้วแม่นบ่ค่ะ
ผักหวานเราบ่แม่นซ้ำนี่เด้พี่น้อง ลงไล่เบิ่งคลิปแรกๆ มีทุกไฮ่เลยแม่นบ่ใหญ่
มันว่างหม่องใดก็
ว่างหม่องใดก็ปลูกคือจังอีงอมนี่เนาะ
อีงอมอีลอกก็คือกัน
ครับ อีลอกอีงอมนี่ปลูกไว้เบิดเลยพี่น้องครับ นี่เบิ่งพุ่นน่ะ เบิ่งตาแล้วสิเฮ็ดอีหยังอีกบุพี่น้อง
เอาผักไปให้ปลา
โอ้ ผักผงชูรสก็เลี้ยงปลาได้คือกัน
จ้า เลี้ยงปลาได้ค่ะ
เอานี่แหละครับ นี่ก็เป็นคลิปผักหวานวิธีการปลูกการดูแลแบบสไตล์ของใหญ่เราแบบคร่าวๆ เนาะใหญ่เนาะ
จ้า
เพราะว่าเทคนิคแต่ละสวนบ่คือกันเด้พี่น้อง ของเราเน้นธรรมชาติ เราก็ปลูกแบบธรรมชาติ
จ้า
เอาเป็นว่าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ครับ ขอบคุณทุกท่านเลยครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ